สวัสดีค่ะ ลงมาดูว่าผักบุ้งเปรี้ยว โตพอที่จะเก็บได้หรือยัง ยังเลยค่ะ ทำไมปีนี้ช้าจัง โตช้ามากเลยเนี่ย รอไปอีกอาทิตย์หนึ่ง ถ้าไปที่อื่นมันจะเยอะมาก แต่ยังไม่มีเวลาพาไปเก็บค่ะ รอเก็บตรงจุดนี้ ไว้มีเวลาแล้วถึงจะไปจุดอื่น ไปป่าที่เคยเก็บครั้งแรก โอ้เยอะมาก เยอะขึ้นทุกปีทุกปี ที่เป็นดินที่โกยขึ้นมาน่ะ หนูเป็น เกิดจากหนู มาจากหนูทำนะคะ ก็ยังงามเหมือนเดิม มีน้องถามว่ากินได้หรือเปล่า กินได้นะคะ แต่เขาบอกว่าถ้ามันออกดอกแล้วไม่ให้เก็บ กอเนี่ยสวยมาก นี่ก็เหมือนกัน ยังไม่มีเวลาไปที่ตามป่าเห็ด มันจะมีเยอะเป็นลานเลย ใบเริ่มเขียวแล้ว ก็ยังสวยอยู่ สีไม่สวยเพราะวันนี้เมฆ ไม่ใช่เมฆค่ะ ท้องฟ้าครึ้ม แต่ฝนไม่ตก เมเปิ้ลก็เริ่มบาน ยังไม่มีใบ ก็เป็น garlic mustard ที่หลายๆคนเรียกว่า ผักเสี้ยน เก็บได้แล้วนะแบบนี้ค่ะ หรือว่า โอ้ยเห่าอีกแล้วน้อง อย่าไปเห่าเขา ผักนี้ก็กินได้นะคะ กินได้จริงๆ แต่ลืมชื่อแล้วว่าชื่อผักอะไรค่ะ กินได้จริงๆ เสี้ยนเยอะมากตรงนั้นน่ะ แสดงว่าปีนี้ผักเสี้ยนจะเยอะ จะเก็บใบจิงจูฉ่ายเกาหลี อย่าลืมนะ ใครที่อยากลองกินค่ะ เก็บอย่างนี้ได้ แต่อันนี้ไม่ใช่จิงจูฉ่ายนะคะ เนี่ย เก็บอย่างเงี้ย มันลื่น ลื่นมากเลย มันจะเป็นเมือก ลื่น เนี่ยเห็นไหมคะ มันมีเมือก ใครที่ชอบกินกระเจี๊ยบ ไปใช้แทนกระเจี๊ยบได้เลย อุ้ยหอม หอมมากเลย หอมจิงจูฉ่าย นี่ก็เป็น เขี้ยวสิงโตแดนเดไลออน อีกหน่อยดอกก็จะเหลือง กอนึงเนี่ยดอกเยอะๆนะเนี่ยเห็นไหมคะ น่ะ เก็บจิงจูฉ่าย นี่ยังไม่ แก่เกินกิน ถึงได้บอกว่าถ้ามันเยอะเนี่ยมันจะลานตา วางไว้ตรงนี้ก่อน หญ้าเศษหญ้าแห้ง หอมหอมหอมจริงๆ อยากให้น้องๆที่อยู่เกาหลีอะ ทำคลิปเก็บจิงจูฉ่ายให้ดูจังเลย เคยบอกนะ น้องเขาก็ไม่ทำ มีน้องคนไทย น้องเขาเป็นคนอุดร มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาทำคลิปกินลาบหรือกินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เขาก็กินใบเนี้ย เขาบอกอร่อยมาก เขาบอกอย่างเงี้ย ก็เลยบอกทำคลิปเก็บให้ดูหน่อย หรือพาไปดูหน่อย เขาก็ไม่พา เขาก็ไม่มีเวลาทำ เก็บไปเท่านี้แหละค่ะ โอ้หอมจังเลย หอมหอม ดอกต้นขนาดเนี้ย ประมาณเนี้ย มันจะมีกลิ่นหอมจัง นี่นะคะ เก็บแค่นี้ เก็บไปอีกหน่อย เอาต้นเล็กบ้าง หอมมาก ไปเก็บผักอื่น ผักกาดหอมป่าค่ะ นี่คือผักกาดหอมป่า ที่เขาเรียกวาเลทัส และนี่คือ เขี้ยวสิงโตนะคะ ส่วนที่เป็นแฉกๆนั้นนั่นกินได้ อันนี้ก็คือกระเทียมป่า มันสังเกตง่ายกระเทียมป่าของที่นี่ ใบมันจะเป็นร่องอยู่ตรงนี้ เหมือนใบกระเทียมเลยค่ะ เป็นร่อง มันจะไม่กลมทั้งหมด เก็บก่อนดีกว่า แล้วก็จะ เก็บแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีใบงอกขึ้นมาอีกค่ะ ส่วนอันนี้เอาไว้ให้โตกว่านี้ แล้ววันหลังค่อยเก็บ ปีนี้ซากุระเกิดที่โคน ต้น ผักกาดหอมป่าเยอะเลย แต่ยังไม่เก็บนะ นี่ก็กระเทียมป่า ดูสิ ซากุระ <laughs> บานเต็มที่แล้ว ดอกไม่ดก สีสวยหวาน ส่วนดอก อะไรนะ นึกไม่ออกค่ะ ยังไม่บานเลยอ่ะ ดอกแมกโนเลีย ที่เป็นแมกโนเลียสีบานเย็นยังไม่บาน ตรงจุดนี้มีอยู่2ต้น เนี่ยถ้าหากมันครึ้มแบบนี้ ถ่ายรูปซากุระออกมาจะเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ เขี้ยวสิงโต ปีนี้ทำไมไม่งามเลย ใบมันจะเล็กลง มีอยู่2ปีที่ใบสวย มาถ่ายคลิปตรงเนี้ยหลายครั้งเลย เอ๊ะ หรือว่าคนละจุด ปีนี้ใบเล็กมาก ใบเล็กมากไม่สวยเหมือนก่อน ต้องรอดูอีกต่อไป ดีนะที่เมื่อเช้าลงไป เก็บภาพ ซากุระ เพราะตอนนี้ฝนตก จะทำให้กลีบของซากุระช้ำ นี่นะคะ ทิวซากุระ มีทั้งหมด32ต้น อุ้ย อุ้ยทำไมภาพมันไม่ชัด มีทั้งหมด32ต้นนะเดาได้แม่นมาก พรุ่งนี้ถ้าลงไป กลีบช้ำหมด ฝนตกอย่างเงี้ยก็ยังมีคนเดิน แต่ตรงนั้น ไม่มี ก็มีค่ะ อยู่ข้างล่างนี่ยังมีเลย ไหนลองดู ต้นข้าวเม่าสิ อุ้ย นี่ ต้นข้าวเม่า นี่ค่ะ <laughs> ภาพไม่ชัด เพราะว่า เนี่ยค่ะ ต้นข้าวเม่า ภาพมันไม่ชัด เดี๋ยวจะยื่นกล้องออกไป เปิดหน้าต่างก่อนนะคะ จะยื่นออกไปนะคะ ฝั่งนั้นตั้งมองไม่เห็นแล้ว ยื่นออกไปทีไร เสียว กลัวโทรศัพท์หลุดหล่นลงไปค่ะ ถ้าหล่นลงไปนี่ไม่เหลืออะไรเลย รูปเยอะๆอยู่ในเนี้ย หายหมด ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลามาดูคลิป อยากซูมได้ ถ้าซูมแบบการแตะได้ก็ดี มันซูมแบบการแตะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เอาดีกว่า มันจะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว ลอง อ๋อ โทร นี่มันไม่ชัดแล้ว แต่มันไม่ชัดนะคะ ภาพมัวมาก ไม่ชัด มันจะเป็นตัวเลขแตะ แล้วแตะอีกที อ๋อ นี่ แต่ถ้าเอามือซูมมันจะได้อีก นี่ อ๋อ ถ้าซูมอีกเห็นใกล้เลยค่ะ โอ้ แต่เสียวไส้ กลัวโทรศัพท์หลุด มืดตื้อๆเลยฝั่งนั้นค่ะ เสียดายที่ลงไปเมื่อเช้าอะ ฟ้ามันครึ้ม แต่ก็ยังดีกว่าตอนเนี้ย ตอนเนี้ยถ้าเดินเนี่ยเปียกเลยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ